สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคน วันนี้นะคะคุณครูศิริพรนะคะจะมาแนะนำวิธีส่งงานวิชาสังคมศึกษาค่ะ นักเรียนคะเราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าทุกวันนี้นะคะเราต้องเรียนออนไลน์ค่ะ เราไม่ได้เจอกันในห้องเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นการทำความตกลงหรือทำความเข้าใจกันนั้นจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ เพื่อให้การเรียนของนักเรียนนั้นบรรลุตามวัตถุประสงค์ค่ะนะคะ วันนี้คุณครูศิริพรจะมาแนะนำวิธีส่งงานวิชาสังคมศึกษา ในชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ให้นักเรียนได้ปฏิบัติอย่างถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเตรียมดูเลยนะคะสำหรับวิธีส่งงานในวิชาสังคมศึกษา จะมีทั้งหมด สอง วิธีค่ะ ไม่ยากเลยค่ะนะคะ วิธีแรกนะคะ นักเรียนจะทำในแบบทดสอบที่คุณครูส่งลิงก์ให้ใน Google Form ค่ะนะคะ ซึ่งจะเป็นแบบทดสอบแบบช้อยกขคง สี่ตัวเลือกค่ะนะคะ นักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ส่งมาที่คุณครู คุณครูก็จะนะคะเช็คให้คะแนนมันจะขึ้นเองอัตโนมัติอยู่แล้วนะคะ นักเรียนสามารถตรวจได้เลยว่านักเรียนเนี่ยทำถูกกี่ข้อนะคะ แล้วก็ส่งมากลับคืนมาที่คุณครู คุณครูก็จะบันทึกคะแนนให้นะคะ นี่คือวิธีที่หนึ่งนะคะ วิธีที่สองค่ะ ก็คือทำในแบบวัด ซึ่งหนังสือแบบวัดเนี่ยนักเรียนมีทุกคนอยู่แล้วนะคะ บางครั้งคุณครูจะส่งสั่งงานในแบบวัดค่ะ หรือในสมุดจดบันทึกงานค่ะนะคะ ซึ่งนักเรียนทำเสร็จแล้วเนี่ยให้นักเรียนถ่ายรูปค่ะ เสร็จแล้วก็เขียนชื่อนะคะ ชั้นเลขที่ลงไปในรูปที่ถ่ายนะคะ รูปแบบฝึกหัดที่ทำเนี่ยค่ะ แล้วถ่ายรูปไว้ต้องเขียนชื่อ ชั้นเลขที่ลงไปในรูปด้วยนะคะ แล้วแนบไฟล์นะคะ แนบไฟล์รูปนั้น รูปกิจกรรมที่ทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในแบบวัดหรือในสมุดงานนั้น ส่งไปที่ Google Classroom ค่ะ ซึ่งคุณครูศิริพรได้เปิด Google Classroom นะคะ ของแต่ละห้องเรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หกทับหนึ่ง จนถึง หกทับเจ็ด นะคะ ทุกคนจะต้องเข้าไปในห้องเรียนนั้นนะคะ แล้วก็แนบไฟล์งานส่งไปค่ะ แล้วในห้องเรียน Google Classroom นั้นนะคะ จะมีนะคะ เนื้อหาบทเรียนและกิจกรรมที่ให้ทำท้ายบทเรียน บรรจุอยู่ทุกวันที่เรียนในวิชาสังคมค่ะ นักเรียนสามารถเข้าไปเรียนเข้าไปทำแบบฝึกหรือกิจกรรมค่ะ ย้อนหลังได้นะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ขอให้นักเรียนมีวินัยนะคะ เสร็จแล้วส่งไฟล์เข้าไปค่ะ แนบเข้าไปใน Google Form ขอโทษค่ะ ใน Google Classroom ในห้องของนักเรียนเองนะคะ หกทับหนึ่งก็ส่งของ หกทับหนึ่งนะคะ ซึ่งนักเรียนจะต้องเข้าไปเป็นสมาชิกก่อน ตอนนี้เรียนก็เข้าเยอะแล้วนะคะ ใครยังไม่เข้าอย่าช้านะคะ รีบค่ะ เพราะว่าคุณครูรอให้คะแนนอยู่ค่ะ นักเรียนคะ คุณครูจะให้นักเรียนดูตัวอย่างนะคะ ในการทำแบบทดสอบวิธีที่หนึ่งก็คือใน Google Classroom ค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะนะคะ แล้วก็ ให้นักเรียนนะคะทำ นะคะในลิงก์ที่คุณครูส่งให้ท้ายกิจกรรมค่ะ แล้วส่งกลับมาที่คุณครูไม่ยุ่งยากนะคะ วิธีนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ นักเรียนคะ คุณครูมีตัวอย่างนะคะ อันนี้คือใบบันทึกคะแนนนะคะ ของนักเรียนแต่ละห้องนะคะ ที่นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดจาก ใน Google Form ค่ะ แล้วส่งมาที่คุณครูนะคะ คุณครูก็จะบันทึกคะแนนนะคะ แล้วจะส่งไปให้นักเรียนดูที่ห้องนะคะนะคะว่าใครบ้างที่ทำได้คะแนนเท่าไหร่นะคะ แต่นักเรียนเนี่ยสามารถดูคะแนนของตัวเองได้อยู่แล้วค่ะ แต่คุณครูจะสรุปนะคะ เพื่อเตือนคนที่ยังไม่ได้ทำให้รีบทำค่ะ นักเรียนคะ นักฟุตบอลนะคะ จะให้เก่งเขายังต้องฝึกฝน แล้วคุณเป็นนักเรียนนะคะ ถ้าอยากเก่งคุณก็ต้องทำแบบทดสอบค่ะ จะได้รู้ว่าเรียนในวันนี้นั้นรู้เรื่องมากน้อยแค่ไหน อย่าลืมนะคะ ทำใน Google Form วิธีที่หนึ่งค่ะ วิธีที่สองค่ะ วิธีที่สองนะคะ วิธีที่สองก็คือนักเรียนทำกิจกรรมนะคะ ท้ายบทเรียนนะคะ จากในแบบวัดค่ะ หนังสือแบบวัดของนักเรียนวิชาสังคมทุกคนมีห้ามหายนะคะ เมื่อทำในแบบแบบวัดนะคะ หรืออาจจะทำในสมุดงานก็ได้ บางวันคุณครูอาจจะบอกว่านักเรียนคะ สรุป Mind Mapping ลงในสมุดงาน มาส่งคุณครูหน่อยค่ะ ว่านักเรียนมีความรู้แค่ไหน นักเรียนก็ไปทำมาค่ะ ทำเสร็จถ่ายรูปกักนะคะ เขียนชื่อชั้นเลขที่ลงไปในรูปนะคะ ย้ำลงไปในรูป ทำไมต้องเขียนลงไปในรูปงาน เพราะว่านะคะบัญชีนะคะบัญชีของ เอ่อการสมัครเมลของของนักเรียนนะคะ บางทีไม่ได้ใช้ชื่อนักเรียนนะคะ ใช้ชื่อคุณพ่อคุณแม่บ้าง แล้วส่งมาเนี่ยคุณครูจะไม่ทราบเลยค่ะ ว่าเป็นใคร จึงต้องเขียนชื่อลงไปในแผ่นงานด้วย เลขที่ด้วยชั้นด้วยนะคะ แล้วก็แนบไฟล์นั้นส่งมาใน Google Classroom ค่ะ ทุกคนมี Classroom ของตัวเองนะคะ ตั้งแต่ทับหนึ่งถึงทับเจ็ดแนบไฟล์ส่งมานะคะ คุณครูตรวจให้เสร็จคุณครูก็จะบันทึกไว้ใน Classroom ของนักเรียนค่ะ นักเรียนเข้าไปดูงานได้เลย งานวันไหนยังไม่ได้ทำย้อนกลับไปเป็นอาทิตย์ นักเรียนก็สามารถกลับไปทำได้ค่ะ คุณครูให้เวลาตลอดเลยค่ะ ไม่มีการปิดกั้นนะคะ ขอให้ทำส่งค่ะ รับรองเลยว่าทุกคนทำส่งนะคะ เกรดสี่แน่นอน เกรดสี่แน่นอน ไม่ต้องกลัวค่ะ แม้จะเรียนออนไลน์นะคะ เมื่อเราเข้าไปดูในรายละเอียดของการส่งงานนะคะ จากการที่นักเรียนถ่ายรูปแล้วแนบไฟล์ส่งใน Google Classroom นะคะ ก็จะเห็นตัวอย่างแบบนี้ค่ะนะคะ เห็นงานนักเรียนที่ถ่ายเป็นภาพส่งมาค่ะ แต่ให้นักเรียนสังเกตนะคะ ตรงกรอบสีเขียวสีแดงที่คุณครูโยงไปนะคะ ที่คุณครูโยงไปด้านบนเห็นไหมคะ ตรงนั้นนะคะจะเป็นไม่ชื่อไม่ตรงกับนักเรียนค่ะนะคะ เป็นชื่อข้อมูลที่นักเรียนลงทะเบียนไว้นะคะ แต่ไม่ได้ใช้ชื่อนักเรียนนะคะ จึงต้องเขียนชื่อลงไปในแผ่นงาน ชื่อชั้นเลขที่ แล้วเช็คใน Classroom นะคะ ถ้าส่งงานแล้วจะมีรูปร่างเป็นแบบนี้ละค่ะ นักเรียนคะ คุณครูแมวรอให้นักเรียนส่งงานมานะคะ หลังจากที่เรียนวิชาสังคมนะคะ จบในทุกวันนะคะ คุณครูจะเรียนไม่เต็มเวลานะคะ นักเรียนก็มีเวลาทำกิจกรรมหลังเรียนเป็นการฝึกทบทวนค่ะนะคะ ให้รีบทำมานะคะ คุณครูรอให้เกรดสี่อยู่นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับผิดชอบนะคะ หน้าที่ของตัวเองเป็นโอกาสอันดีค่ะ ที่นักเรียนจะแสดงให้เห็นว่านักเรียนเป็นผู้ที่มีวินัยนะคะ มีความรับผิดชอบนะคะ คุณครู คุณพ่อคุณแม่นะคะ ไม่ต้องบอกนักเรียนก็ทำได้ อย่าลืมนะคะ เข้าไปเช็คงานใน Google Classroom ในห้องของนักเรียน เรียนย้อนหลัง ใครยังไม่ทำแบบฝึกหัด หรือกิจกรรมย้อนหลัง ทำแล้วส่งมาค่ะ คุณครูรออยู่นะคะ อยู่ห่างๆ อย่างห่วงๆ คะแนนไม่หวง ถ้าเธอส่งงานมา สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ